เสียงควรสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล เก็บผ้าอ้อมก่อนพี่น้อง โอ้ บ่แม่น เก็บผ้าเก็บแพรก่อน ถึงคนที่ลืมความหลังอยู่ลำน้ำมูล หากบ่จริง จริงสาวให้ว้าวุ่น <laughs> สิบ่ให้หัวจั่งใดพี่น้อง <laughs> ไปห้องใดกะโผล่ห้องนั้น น้ำใจช่างเปลี่ยนเมียนหมุน บ่ลืมสัญญา อุ๊ย เมื่อคราวก่อนนั้น ปานไทยมิวสิกเนาะ สัญญาฝั่งมูลและดอ <laughs> และดอ <laughs> อุ้ย เศร้าเศร้าเศร้า เสียเพลง สัญญาฝั่งมูล และดูดอกคูณบานเหลืองตะกาย สายธารแม่มูลไหลหลั่งดังธารสวรรค์ ลอยล่องเรือ สุขเหลือสัญญาฮักมั่น บ่นึกว่าจะแปรผัน สิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล